เดี๋ยวเราจะมานับก้าวกันเราก้าวไปเนี่ยได้กี่ก้าวเอ้ย
นี่ไงกูมาแล้วมาแล้วเนี่ยกูมาถึงแล้วมา
นี่ไง ผมทำให้
โชว์
สงสารเธอแม่ปาบู
Tack มาแล้วจ้ะ
คำเตือนรายการนี้อาจมีภาพมีเสียงมีกริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมผู้ปกครองควรชี้แนะด้วยนะจ๊ะ
Tack มาแล้วจ้า แท็กแท็กแท็กมาแล้วจ้ะแท็กแท็กแท็ก Tack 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 มาแล้วจ้ะ Tack มาแล้วจ่ะ
ตอนนี้ตื่นแต่เช้าแล้วเช้าไม่ได้กินข้าวเลยต้องกินข้าวก่อนเพื่อเพิ่มพลังแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยสังขะกันไปไหว้พระกันไปดูซิว่าที่นี่เปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนหลังจากที่ไม่ได้มาเป็น 10-20 ปีกูก็พาคนเดียวเลยเขาคือนอนของใคร
นอนกับมึงไง ตื่นมามือมาซุกหมอนกูอีก
แท็กรถไปไหนไปกัน
มาดิครับนี่นะฮะอยู่ตรงสะพานมอญกันเรียบร้อยอ่ะเพราะว่าเมื่อเช้าตื่นไม่ทันจริงๆ
ครับผม ได้ใส่บาตรไหมใส่บาตร
เคยใส่แล้วเคยมาทำกิจกรรมแบบสะพานมอญแล้วคือถ้าอยากรู้ประวัติสะพานมอญนะลองดูคลิปคนอื่นหรือไม่ก็ลอง
คือ
search Google เอาแต่วันนี้ผมกับคุณแท็กจะมาทำอะไร
เดี๋ยวเราจะมานับก้าวกันเราก้าวไปเนี่ยได้กี่ก้าวผมเสาที่8
เสาที่8คุณแท็กบอกเอาไว้ว่า
509
509นับจากนี้นะ
นี่นะตั้งแต่ตรงนี้เลย
นี่นะจากคืนนี้นะ
ตั้งแต่มานี่คือ19แล้วลงมานี่คือ19แล้ว
ฟุบนี่คือ19เลยนะ
19แล้ว
เกิน500เยอะคุณต้องวิดพื้นกลางสะพานนะ
แล้วพี่โน้ตคิดว่าเท่าไหร่
เสาที่อะไรนะ
เสาที่8เดี๋ยวมาแป๊บนึงคุณขอนั่งเรือ
แป๊บนึง 400
ได้
พื้นคนละ10 ทีกลางสะพานนะใกล้ๆมีมาซอยเท้าไม่ได้นะไม่ได้นะ
ได้ ไม่ ก็คือก้าวปกติ
นับไปเรื่อยดูวิวไปเรื่อย
ทำดูไปเรื่อยๆ เราพอแล้วไปนี่19แล้วนั่นหนึ่ง
200เหรอ
เดี๋ยวอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
อันนี้447
9เหรอ
เมตร
2 เมตร
อันนี้เม็ดอันนี้เป็น9
เอ้ยมันแอบคำนวณมาให้ป่ะทั้งหมดสี่
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วของพี่เท่าไหร่400ของผม500ไอ้สัตว์
เดี๋ยวมา
19เดี๋ยวกันดิ 1
มึงก็นับช้า
2
ก็นับไปเรื่อย
3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 7นะ
นี่เสาต้นแรกแล้วนะ 3 7ต้นแรกแล้วนะมึงเอาต้นที่8นะ 4 2
3 7 3 7 3 7 3 8 6 6 7 6 8 6
ต้นที่ 2ต้นที่2แล้วนะ 68 นะ
9 นี่ผม 69 70
69 ประมาณเสาที่2ก็70
70แล้ว
แต่เสามันไม่เท่ากัน
70 95 96 97 98 99 100 100ที่ตรงนี้
9เสาต้นที่3 ครับคุณผู้ชมครับเสาต้นที่3 100ที่เสาต้นที่3เสาที่3นิด
100 100เราเริ่มตอนที่1 1 1ใหม่นะ100อยู่ในใจแล้ว
100นะยังไม่อันนี้เสาต้นที่3นะ
100
มึงได้วิดพื้นกลางสะพานมอญ
เริ่มหนึ่งไงนะ1 2 3 4 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7
เสาต้นที่ 5 อีก 3ต้นเท่านั้น
8 6 9 70 71 72 73 74 75
นี่เสาต้นที่เท่าไหร่แล้วนี่ต้นที่เท่าไหร่
87 88 89 90
6เสาต้นที่6แล้วขอบใจมากวัยรุ่น
90 99 100
200แล้วนะ
100แล้วว่าไม่มีใครถึง
กูใกล้เคียงกว่า เหลืออีกเสาเดียว
อันนี้สาวที่เท่าไหร่
เจ็ดแล้ว เสาสุดท้ายมึงกำลังจะไป
ไอ้เหี้ยไม่ถึงแล้วกู
ไม่ถึง500แล้ว
ไม่ถึงแล้วไอ้สัตว์กูโดนแล้ววิดพื้นกลางสะพานอีกแล้ว
วิดพื้นกลางสะพานสัก10 ทีนะตามคำสัญพูดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่เคยมีใครมาวิดพื้นกลางสะพานมอญนานมาก นี่เสาต้นที่8สัก10 ทีโชว์เหนือก่อน1 2 3 4 6 7 8 9 10
กูต้องมาทำอะไรตรงเนี้ย ปกติไอ้เหี้ยเขาแบบว่ามาดูประวัติไอ้เหี้ยนี่แม่งมานับก้าวมันวิดพื้นไอ้เหี้ยช่องอื่นเขาไม่ทำกันล็อก แต่ว่าถ้าเดินสุดนู้นก็มีอาจจะมี1,900อ่ะ
ใช่ใช่
แต่ถามว่าไปสุดนู้นไหมไม่ไปเดี๋ยวไปไหว้พระดีกว่า
ใช่เพราะว่าวันนี้คือจริงๆนะผมมาสะพานมอญหลายทีหลายรอบมากมาทำกิจกรรมนู่นนี่แต่ยังไม่เคยล่องเรืออะไรแบบยาวๆสักทีนึงแล้วคุณแท็กก็ยังไม่เคยเห็นวัดจมน้ำด้วยฮะ
ใช่
นั่นแหละเดี๋ยวเจอกันบนเรือแล้วกันนะจ๊ะ
แท็กโน้ตไปไหนไปกัน
ลุงเน
โอเคลุงเนนฝากเนื้อฝากตัวครับลุง
น
สาธุแม่ย่านางสาธุนี่ลุงเนนไหว้แม่ย่านางขอโทษครับแม่ย่านางครับขอโทษครับตอนนี้นะฮะกัปตันของเราคือกัปตันแจ็คลุงเนน ลุงเนนนะจะเป็นคนพาเราเนี่ยท่องเที่ยวกันวันนี้ไปกี่วัดลุง
ครับ ตามวัดครับหนู
เลขสวย3วัด
และนี่สะพานไม้สะพานมอญนะครับพ่อตมาเป็นผู้นำสร้างครับปัจจุบันความยาว 455 เมตร
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะลุงนะ
นะ
โอ้อลังการมากเลยนะหลวงพ่อที่นั่งอยู่อะยังสร้างไม่เสร็จอะ
วัดวังเวการามวัดหลวงพ่อนะวัดใหม่
อ๋อนี่คือวัดวังวิเวใช่ป่ะครับครับครับ
วัดใหม่วัดเก่าที่เราจะไปจมน้ำไปลูก
อ๋อแต่พระประธานนี่เพิ่งสร้างใช่ไหมครับ
พระ
โหหน้าตักเท่าไหร่ใหญ่มากเลยนะเห็นจากตรง
30 ล้านไม่อยู่
โอ้โห30 ล้านไม่อยู่ด้วย
30 ล้านเอาไม่อยู่
อันนี้ชื่อว่าเจดีย์พุทธคยานะครับ
อ๋อวัดเจดีย์เออใช่
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุหลวงพ่ออุตตมะอัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาครับ นิ้วข้อมือข้างขวาสองข้อสีขาวอมเหลืองเข้าเมล็ดข้าวสารพระธาตุนะครับ
อืม
และยอดฉัตรข้างบนที่เรามองเห็นเป็นรูปฉัตรเนี่ยทองคำบริสุทธิ์น้ำหนัก
อืม
400 บาทหนึ่งก้อนครับสร้างเจดีย์เนี่ยวัดนี้คุณหนูเอารถมาได้เลยออกจากที่ลงเรือเลี้ยวซ้าย3ครั้ง7 กิโลเข้ามานี้ได้เลยมีที่เที่ยว5จุดใหญ่ๆ
อืม อืม
งานบุญเวลาคุณลุง
นี่กำลัง
มา
ทาสีแล้วต่อไปก็จะทำงานบุญแล้วเนี่ยกำลัง
โอ้โห
ครับครับ
ที่เขาขัดห้างเนี่ยทาสีแล้ว
แล้วสงกรานต์คุณนะรวมกันไหมสงกรานต์
แน่นเลยประเพณีมอญดังนั้นเลย
เหรอครับโอ้โหเออหน้ามานะช่วงสงกรานต์นะ
น่ามาเที่ยวเนอะ
ถึงสังขะสักทีอันนี้คือถือว่าถึงสังขะแล้วนะ
วะ อ่าฮะ
ได้มาวัดจมน้ำ
นี่นะครับหนูวัดจมน้ำเมืองบาดาลแม่น้ำสามสายครับศูนย์รวมจุดรวมอยู่ตรงนี้ครับอันนี้จะเป็นวัดเก่าหลวงพ่ออุตตมะครับชื่อว่าวัดวังวิเวการามเก่า
โอ้โห
เดี๋ยวแล้วข้างล่างนี่ผมเคยเห็นรายการลงไปถ่ายก็คือยัง
เป็นวัดเลยเหรอ
ใช่นี่เป็นวัดกว้างเลย
วัดกว้างอยู่เลยนะครับ
และวัดนี้นะครับหนูจะโผล่4 เดือนโดยประมาณเท่านั้นของทุกปีให้คนเดินได้ในบริเวณนี้เดินได้หมดเลยครับดินโผล่เลยครับมีนาเมษาพฤษภามิถุนา4 เดือนเท่านั้น
อ๋อคือเราจะเห็นเป็นลานอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
มันเดินได้เลยเนี่ยใช้เวลาทริปนี้ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงกว่าเรือจอดตรงนี้ปั๊บหนูก็เดินถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ไปลงเรือหน้าโบสถ์
นะ ฮะ ดำน้ำลงไปได้ถึงจะเห็นเป็นเมือง
ดำได้ลุงแน่ๆจำธรรมดาทุกปีแต่ปีนี้ที่ไม่มาถ้าธรรมดาของลุงมีทุกปีเลยคนมาดำน้ำในลูกของน้ำประมาณตึก2
อ่าฮะ
ชั้นครึ่ง
ตึกสองชั้น
นะแต่แค่คานนะตึก2 ชั้นครึ่งพอดี
ข้างในข้างล่างก็เป็นเมือง
เป็นเมืองเลยแต่คนดำไปดูใต้น้ำมีอะไรทั้งหมดนี้มี 2วัดที่จมอยู่
ไอ้ยา
ปกติพี่มาจับนี่ป่ะ
ไม่เคย
ครั้งนี้ครั้งแรกฮะ
ในชีวิตเลย
นี่ไง
<laughs> ไม่เคยได้มาสัมผัสแบบใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ดูดิโอ้ยนี่ไงอุ้ยใส่เลยเห็นเลยข้างล่างอ่ะพี่โน้ต
นี่ไงยอด
เออว่ะ
แท็กโน้ตไปไหนไปกัน นี่คือการซักผ้าใช่ไหมลุง
ครับนี่แหละ แต่บางคนเขาเนี่ยวางไว้เหมือนเคียงแล้วไม้ทุบเอา
อืม
ตอนนี้เขาฟาดกันนั่นฟาดกันนั่นมันเป็นเคียงนะฟาดแล้ว
เขาฟาดเพราะว่าเขาโกรธแฟนเขาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ วัดอยู่ข้างบนเนี่ยครับลุง
นี่แหละเขาบอก100 เมตรแต่เดินมัน
เดี๋ยวมานะลุง
ค่ะขออนุญาตนะคะพี่ทราบประวัติโบสถ์ของที่นี่มาหรือยังคะถ้าพี่ยังไม่ทราบเดี๋ยวหนูจะเป็นไกด์ให้ค่ะแล้วแต่น้ำใจค่ะ
ครับครับได้ครับมาประวัติละมาลูก
มา
ค่ะเดี๋ยวซื้อดอกไม้ไหว้พระได้นะคะชุดละ20 บาทจากข้างบนไม่มีขายค่ะในโบสถ์จะมีพระประธานองค์ใหญ่ให้ไหว้ค่ะ
หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อพิมพ์ชนกค่ะชื่อเล่นชื่อพิมพ์ค่ะ
แล้วนี่อะไรอ่ะ
พิมพ์ชนก
เป็นแป้งธนาคารค่ะ
เฮ้ย
นี่ไงกูมาแล้วมาแล้วเนี่ยกูมาถึงแล้วมา
นี่ไง ผมทำให้ อันใหญ่พี่ชอบนี่
เป็นไรมะ
ถ้ารักภาษามอญนี่พูดว่าอะไร
โอชานไปค่ะ
โอ้ยชา
โอชานไปค่ะ
โอ้ยชาปิก
โอชานไป
โอ้ยชันไปไป
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยชันไป
ทำไมมึงพูดเหมือนไม่ใช่บอกรักวะ
แล้วคิดถึงอ่ะลูกคิดถึงอ่ะ
ปะฮะแน
เฮ้ย
แล้วคำด่าของภาษามอญพ่อแม่ด่าว่าไงลูก
อาเมยอาแป
อาเมือไปใช่ว่าอะไรลูกแปลว่าอะไรลูกอาเมือ
อาเมย
อาเมย
อาแป
แปลคือพ่อแม่
อาเมือแป
ทำให้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่จะแบบเฮ้ยมันเย็นมากนะ
มันก็นี่ไง
เย็นแบบที่แป้งในธนาคาร
ธนาคาร
อ๋อธนาคาร
ธนาคารเอามือแปลไอ้สัตว์นี่ไง เฮ้ย เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวว่า น่ารัก
เฮ้ยน่ารักอันนี้เป็นลาย
นี่อีกข้างหนึ่งลุง
อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
โอเคค่ะโอเค
เอามือแปะ กูด่าพ่อมึง ไงเฟียป่ะ
เฮ้ยแต่นี้เขาทำน่ารักมีหลายลายอะไรอย่างเงี้ย
เออ ปกติ
อันนี้เป็นลายใบไม้แบบน่ารักน่ารัก
ไอ้เหี้ยกูเหมือนคนชนเผ่าไอ้สัตว์ไปพร้อมยังไปเอามือแปะสัตว์ พ่อมึงเอามือแปะ
เดี๋ยวไปไหว้พระก่อนนะค่อยมากลับมาด่ามันใหม่ครับ
โอเค โอเคเดี๋ยวมานะ
ค่ะส่วนที่นี่นะคะก็จะมีอยู่3วัดค่ะที่ต้องย้ายค่ะก็จะมีโบสถ์วัดวังวิเวการามโบสถ์วัดศรีสุวรรณารามแล้วก็โบสถ์วัดสมเด็จค่ะ
ครับ
ค่ะวัดนี้นะคะจะชื่อว่าโบสถ์วัดสมเด็จค่ะจะเป็นวัดของชาวไทยค่ะส่วนโบสถ์วัดศรีสุวรรณารามนะคะก็จะอยู่ทางด้านนู้นค่ะจะเป็นวัดของชาวกะเหรี่ยงค่ะ
แล้วไงต่อ ครับ
ส่วนโบสถ์วัดวังวิเวการามนะคะก็จะอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
หนูพูดรอเรือชัดมากเลยค่ะ
ก็จะเป็นวัดของชาวมอญค่ะ
ครับ
ส่วนทางที่เราขึ้นอยู่ทางด้านนี้นะคะ
โอ้ย
จะเป็นทางด้านหลังค่ะก็จะต้องเดินอ้อมค่ะเข้าทางด้านหน้า
ครับผม มากับ Tack มาแล้วจ้านี่ต้องมาอยู่กับสาวๆตลอดจริง
ใช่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 ไม่ทำไม่ได้อย่างน้อยต้องมีคนท้องถิ่น
เฮ้ย คุณแท็กนี่อะไรอ่ะ
ค่ะจะเป็นความเชื่อของชาวต่างชาติค่ะคนจีนคนเกาหลีเขาก็จะมาตั้งกันค่ะถ้าตั้ง3ก้อนก็จะอายุยืนยาวค่ะ5ก้อนสุขภาพแข็งแรงค่ะ9ก้อนก็เจริญก้าวหน้าค่ะ
คือ
ความเชื่อ
ใช่ถ้านับจากประวัติศาสตร์มนุษย์โลกโบราณเลยนะ เราหาก้อนหินได้เร็วกว่าดอกไม้ ไม่ได้รู้อะไรมากอย่าเชื่อเลย
อย่าไปเตะของเขาเดี๋ยว
ใช่เพราะว่าการตั้งนี่ต้องใช้ความตั้งใจ
ปีศาจออกมา
ฮะ
เดี๋ยวปีศาจออกมา
หักคอบีบคอไม่เหรอไอ้ตากล้องเดินเตะว่ะ
เอาไอ้สัตว์
เฮ้ยตากล้องเดินเตะได้ไง
เอา อ่ะเดี๋ยวคืนนี้มึงโดนอำนะกราฟแล้วเขาบอกว่าพอกลับเสร็จจะไม่ให้เดินออกทางเข้าเพราะว่า
ต้องเข้าหน้าออกหลังค่ะอธิษฐานจะได้สมหวัง
อ๋อไปย้อน
เฮ้ย
มันจะเป็นความเชื่อของคนเมื่อก่อน
ไปทางนี้ไปทางนี้
อ๋อไหนอันหน้า อันด้านหน้าโอเค
อันนี้คืออะไรไม้เท้ากายสิทธิ์เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวปีศาจกัด ไม่เอาเดี๋ยวปีศาจกัด เอาใบเฟิร์นมากับพี่ลูก
เปิดมาลูกมา
เออไปบ้านดูก่อน
โอ้โห
โอ้ย2499นะ
ผมคาดว่าถ้าที่อยู่เมืองข้างล่างบาดาลที่วัดจมน้ำก็ทรงแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมอ๋อก็มี
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาน้ำลดหนูเคยไปเดินเล่นตรงวัดตรงนั้น
โล่งๆอย่างนี้เหรอ
มันเดินได้ค่ะ
ป่ะ
มันเดินได้ปีละครั้งค่ะ
เดือนไหนลูก
ก็ประมาณช่วงเดือนเมษาค่ะ
ที่จะถึงเนี่ยเหรอ
ค่ะ
เฮ้ยขอเบอร์น้องไว้ให้น้องเขาเป็นไกด์
อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธชินราชค่ะ องค์ที่17ค่ะ องค์แรกนะคะ ก็จะอยู่พิษณุโลกค่ะ
แพ็ครถไปไหนไปกัน
ค่ะเดี๋ยวทำบุญปล่อยปลาได้นะคะ ลูกปลาตัวละ10 บาท
โชว์
สงสารเธอแม่ปลาบู
ขอบคุณค่ะ
อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา
ใช่เหรอวะ
ลูกเอ้ยเป็นลูกกำ
ไปปล่อยปลาไหลไปปลาไหลไป
นี่
หมอมา
อันนี้รวม
ถ้าเป็นชุดแบบนี้คือมีครบหมดเลย
รวมมีทุกอย่าง
รวมเลยพี่นกของพี่ต้องรวมโอ่งปลาไหลจะได้ไหลๆลื่นๆไง
รวมมา มีตะพงตะภาพเพื่อจะได้มีมิตรภาพที่ดี
ใบเฟิร์นมันบอกอธิษฐานเป็นภาษา
น้องชื่อพิมพ์
กูจะใบเฟิร์นพิมพ์ชนกทำไมอะ
ได้
ก็ลัว
กะลัว
ก็มริชาติเป็นกลา
ก็ไม่ใช่มันกา
อภิชาตินนกา
ดูกาอัวหูยาวอ่ะ
กาโอฮูยาว
กาโออุยาวะ
วะ
ยาวหูมู
ยาฮูโม
ยาฮมุ
สาธุขอให้ลูกช้างนะขอให้สุขภาพแข็งแรง
ไทยแล้วกัน
พ้นจากพ้นไปใครเจ็บมีคนดูเยอะๆมีคนรักเยอะๆขอให้พี่โน้ตไม่ได้ตายเพราะผู้หญิงสาธุ
ขอให้ เจริญรุ่งเรืองครับใครที่มาอยู่ใกล้ผมขอให้รวยทั้งหมดครับ
ครับผมส่วนเราก็จะเกาะเขากินครับ ถ้าใครอยู่คนเนี้ยตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพิมพ์
วัดสมเด็จค่ะ
วัดสมเด็จนะมาเจอพิมพ์นะพิมพ์ไหน พิมพ์ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั่นแหละ ที่ผมตั้งให้ที่จริงชื่อพิมพ์นะแต่ผมชื่อว่า ใบเฟิร์นเพราะว่าจะลงท้ายด้วยพิมพ์ชนก แท็กรถไปไหนไปกัน
ในขณะนี้ฮะคือ คุณแท็กครับกลัวรายการไม่สุดจริงครับแกลงน้ำไปเพื่อไปดูแนวรถไฟเป็นแนวทางรถไฟเก่า นะครับที่เส้นที่ค่ายฐานญี่ปุ่นเนี่ยเคย ทำไว้บริเวณนี้นะ
สมัยก่อนก็ใช้นี่ก้อนนี้นี่สมัยก่อนใช้ก้อนกรวดแม่น้ำนี่ไม่ได้ใช้หินระเบิดนะเป็นก้อนนี้เนี่ยมองเนี่ยใช้อย่างนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยใช้หมดแหละเนี่ยนะ
อ๋อ อ๋อ โอ้ใช่ใช่ใช่
นี่ตรงนี้
อ๋อเฉพาะตรงนี้ใช่รางรถไฟ
นี่ไปยันนู่นน่ะเนี่ยไปเนี่ย
นี่ใช่
นั่นน่ะใช่เนี่ยตรงไปนะที่เป็นเนินนะใช่อย่างนั้นแหละ
แล้วกูก็มาคนเดียวเดินคนเดียวแหลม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 คนเดียว อ้าวลุงอย่าไปไหนอะ โหนี่คือทางรถไฟจริงๆนะทุกคนไหนลุงไม่เห็นมีทางรถไฟเลย
นี่
ก็เห็นยังไงก็
ก้อนหินนะ
กี่ปีแล้ว70 กว่าปีจะมีอะไร ตรงนี้เป็นถ้ำนะครับที่เห็นในรูปไอ้ที่นู่นที่มีพุทธเจ้าอะไรที่ว่านางสุชาดาเอาอะไรถวายนั่นนี่ตรงเนี้ย
ตรงนี้เป็นถ้ำเหรอ
เป็นถ้ำนะแล้วก็จะมีพญานาคเขาเรียกว่าถ้ำพญานาคแล้วก็ข้างในน้ำจะสีเขียวเป็นมรกตเลยและน้ำทั้งปีไม่มีแห้งครับคราวนี้น้ำมันท่วมดูแล้วก็ทำลานตรงนี้แล้วก็มารูปปั้นเนื้อตรงนี้เป็นสำนักสุญญตารามเก่านะสมัยก่อน
เฮ้ย
ก่อนที่จะมีเขื่อน แล้วก็มีเขื่อนเขาก็ย้ายไปอยู่นู้นเลยย้ายไปอยู่ตรงอ้วนะไอ้ตรงที่น้ำตกนะ
อันนี้ก็คือที่เขามาไหว้สักการะใช่ไหมลุง
ครับ
แท็กรถไปไหนไปกัน อ๋อแล้วเป็นงูแล้วฟอฟอฟอแล้ว
ครับ
อันนี้ไม่ใช่รายการสนุกสนานสัตว์นี่คือรายการท่องเที่ยวเต็มตัวแล้วกูว่านะ
<laughs> เต็มรูปแบบนะที่สังขละวันนี้ขอพักแป๊บนึงก่อน
เหี้ยตีนเปื่อยเลยไอ้สัตว์ กูไม่น่าลงน้ำเลยอ่ะ
ได้เห็นทางรถไฟป่ะ
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยวางแผนแกล้งมันหน่อยแกล้งมันแม่งมันหลับอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่พลเจ้าของไปปลุกเอ้ายังไม่กลับเหรอ ไอ้สัตว์หลับอยู่ค่อยๆมาเดี๋ยวผมไปแอบ แม่งหลับอยู่เว้ยยังไม่รู้เว้ย แม่งหลับนิ่งเลยครับ
แต่จะต้องนอนกลางอีกคืน
ป้ากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
คุณเอารถไปแอบเลยเหรอ แปรงฟงแปรงฟันเลยนะ นิสัยเลวจริงเลย กูบอกให้ นี่เอารถไปไหนอ่ะ
แอบตรงนู้น
โอ้ยโอ้เรียกกูทีเดียวกูตื่นแล้วแหม
มาพี่พลสวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่พล
Tack มาแล้วจ้ะ Tack มาแล้วจ้า Tack มาแล้วจ้ะ
Tack มาแล้วจ้า